ทุกคนเห็นไหมเนี่ย ขยะของห้างจ้ะทุกคนนี่ มีมูลค่านะคะเนี่ย นี่เฮาสิขาย มันจะมีขวดพลาสติกกับขวดแก้วเนาะ ก็สิมีขวดน้ำทั่วๆไปค่ะทุกคน ขวดน้ำโค้กเป๊ปซี่ ขวดน้ำธรรมดาแล้วก็ขวดเอ็มร้อยจั่งซี้นะคะ เออ ขวดน้ำมันหรือขวดซันไลต์ขวดแป้งหยังเฮา เฮาเก็บไว้ค่ะ ของครัวเรือนเฮาเก็บไว้ในแบบเนี้ย ยามนั้นเฮาก็เอามาขายเนาะ
ของ
ก็สิมีผู้มารับซื้อเด้อค่ะเด้อ
ขายได้ทุกอย่าง <laughs> เล็กกับเศษก็ขายได้
ขายได้ทุกอย่าง เหล็กก็ขายได้พ่อใหญ่เพิ่นว่า เนาะค่ะเนาะ นี่
ขวดเอ็มร้อยขวดเหล้าขายได้หมดจ้า
ขยะเฮา อืม เพิ่นก็สิคัดเนาะค่ะ เพิ่นก็สิคัด เพิ่น เพิ่นขายมาโดนเพิ่นก็สิรู้ว่าอันใดเป็นอันใด ขาย อ่า คือ คือแยกหมวดหมู่เนาะพี่น้อง เฮาบ่รู้ดอก เฮาก็เอาไว้ให้เพิ่นเนาะ อืม แต่งไว้ให้เพิ่น รวมไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ ขวดหลายหลายอย่างพี่น้อง นี่ มีมูลค่าเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ขวดพลาสติก ขวดแก้วเนาะ เพิ่นก็สิเท เทแล้วเพิ่นก็สิคัดเนาะค่ะเนาะ คัดบ่ยากดอกเพราะว่าเรา แบ่งแบ่งแบ่งแล้ว นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืม อันนี้คือ คือคัด คัดไปแล้วส่วนหนึ่ง คือเฮา เฮาคัดโดยแบบเฮาบ่รู้เนาะ แต่ว่าเฮาก็คัดไว้ให้เพิ่นซื่อๆ เดี๋ยวเพิ่นสิคัดเองอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อืม พอได้มีเงินกินขนมพี่น้อง เป็นรายได้เสริมหน่อยหน่อยหน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะ ถือว่าเป็นรายได้เสริมได้ อืม ของเก้งเพ่งเลยจ้า นี่ของห้างเรา นี่ กองเจ้งเพ่งเลยนะทุกคน เบิ่งอาจสิบ่มีค่าแต่ว่ามีคุณค่า มีมูลค่าเด้อจ้า
ขายได้หมดทุกอย่างแล้วว่าซั่น
นี่ พ่อใหญ่เราว่าขายเบิดทุกอย่างพี่น้อง
เออขายได้หมดทุกอย่าง
โอ้เบิ่งเด้อเราสิเท
แต่ว่า ตัวมีราคาบ่มีราคา
อืม
เออคัดออกให้
ของพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่เท นะ บ่ว่าสิเป็นพลาสติก บ่ว่าสิเป็นขวดกาแฟ บ่ว่าสิเป็นเอ็มร้อย หรือว่าขวดเหล้า ขวดเบียร์ ขวดสปอนเซอร์นี่ แม่นเบิดล่ะพี่น้องนี่ เนาะ ขวดยาสระผม จั่งซี้ รวบรวมกันไว้เนาะ มีคุณค่ามูลค่าของขยะนะคะ มันก็สิมีโรงงานที่ว่ารับซื้อของเก่าเนาะ เขาก็สิเอาไปรีไซเคิล อืม ในแบบฉบับของเขา
เขา โรงงานใหญ่เลยแหละ
ทุกคน อืม ยามนั้นเพิ่นก็สิสั่งเนาะ ยามนั้นเพิ่นก็สิสั่งให้เราว่าเท่าใดเท่าใดซี้เนาะค่ะ
สั่ง ตัวนี้โลละกี่บาทตัวนี้
คัดแล้วนะทุกคน นี่นี่นี่เริ่มคัดแล้ว นี่เราสิคัดออกพลาสติกตัวใดเป็นพลาสติกไทยไอ้ใส
ใส่
พลาสติกตัวใดเป็นพลาสติกขุ่นเนาะ เพราะว่าคันเป็นพลาสติกใสอาจสิราคาดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
เออตัวนี้ตัวตัวนี้พลาสติกร่วมเขาเสียไว้ต่างหากอีก
นี่เป็นเป็นพลาสติกรวมก็สิแยกต่างหากพี่น้อง
เออ
นี่เพิ่นกำลังคัดอยู่จ้ะ
ขัดพลาสติกใส่ออกก่อน
รายรายได้ละเพิ่นว่าอั่นรายได้ก็สิตกเดือนละหลายเติบอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าใครก็อยู่ซื่ออยู่เดะพี่น้องพ่อใหญ่เลาว่าเนาะ
เออ
นี่ อืมเห็นว่าเราคัดออกพี่น้อง ขวดตัวใดขายขายราคา ได้ดีแล้วก็คัดออก อืม นี่จั่งขวดพลาสติกแนวนี้ นี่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 เพิ่นว่าโลละสิบบาทนี่ นี่เป็นขวดพลาสติกแนวพี่น้อง อืม อ่าพี่พี่น้องนี่นี่
โอ้ ย มันสื่อของห่างเลยเขากล้องเลยบ่ายตายเลย
นี่ นี่ของห้างจากของห้าง
เขากล้อง
พ่อใหญ่เลามาซื้อของห้างพี่น้อง
เอ้ยเขากล้องเลย
เรามาคัดของห้างเราคือเราจะขายให้เลาตลอดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เลาว่าอั่น ได้รายได้ดีเดะค่ะแต่ละเดือนเลาว่าเนาะ อืม
ถ้าได้ออกอาทิตย์หนึ่งก็จะไปส่งสองเที่ยกับบรุษแล้ว เออหมื่นอยู่
อืม น่ะ เห็นบ่
อาทิตย์หนึ่งส่งสองเที่ยหมื่นบาท
อืม
เป็นแต่ที่ค่าย นะ ค่าย
มีมูลค่าเด้อค่ะของห้าง นี่ของห้างมีมูลค่านะคะ
ไปละปอกให้นั่ง
ฮะ
ไปไปแกะสลัก
หนูนี่แหล้ว
โอ้โทษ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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พิเศษเด้อ
นี่พี่น้องเราเก็บออกแล้วก็สิคัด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 เนาะเป็นมัดเป็นเป็นหมวดเป็นหมู่ไป
โอ้ดีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีพิเศษให้ เดี๋ยวจะเอาพิเศษให้หรอก ค่าแกะ
นี่เราคัดออกพี่น้องนี่
เรียกว่า ร้อย ร้อยร้อย
อืมเนี่ย
ให้ไปเลย
รายได้วันนี้นะคะ ที่ขายของห้างเนาะ นี่ขายขยะ
ขายขยะ
เห็นบ่ขยะมีมูลค่าพี่น้องได้เงินซื้อขนมกันหลายๆมื้อเด้อจ้า นี่พ่อใหญ่กำลังนับให้อยู่นี่เบิ่งเห็นบ่ นี่ นี่พ่อใหญ่กำลังนับให้นี่นี่ ขายของห้างวันนี้นะคะ รอบนี้นะคะ ทุกคน สามสี่เดือนขายเทื่อนึงพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ไปเก็บไสคือเราเอาของอยู่เรือนเราเองนะ
ของของอยู่กับบ้าน
แม่น พ่อใหญ่เลาก็สิไปเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆจนค่ำพี่น้อง
ตัวตัวนี้ตัวนี้ร้อยหนึ่งเด้อเนี่ยเด้อ
จ้า
ตัวนี้แปดศูนย์นี่แปดสิบเข้าว่าแปดศูนย์เอาหอบ
นี่เงินเรา
หอบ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 
<laughs> นี่มูลค่าของเงินเราทุกคน ร้อยแปดสิบบาทจ้า